สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบรรการเรื่องเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ และเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับแล้วก็ศีลธรรมจริยธรรมมนุษย์นะครับ ก็เป็นการนะพูดคุยกันนะถึงว่าสิ่งที่มองเห็นและทำไมหลายคนจึงมองต่างนะครับซึ่งบางครั้งต้องบอกว่า นะถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของจิตใจมนุษย์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าจิตใจมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจมันเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเรารับรู้ทุกอย่างนะแต่ว่ามันมีม่านหมอกนะหรือว่ามันมีอะไรที่มันปิดกั้นขวางทำให้การรับรู้ของเราเนี่ยมันไม่ตรงตามความเป็นจริง นะวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับ ว่ายากนะครับที่จะยอมรับนะคาดการณ์ความจริงอนาคตที่ลำบาก นะครับเมื่อง่ายกว่าที่จะคาดหวังอนาคตสิ่งดีนะที่จะมา คือพูดง่ายนะในขณะนี้ ที่เรามองเห็นปัญหาทั่วโลกนะวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ทั่วโลกในขณะนี้ เศรษฐกิจฝืดนะครับเงินทองหายากหนี้สินสูง นะครับเงินเฟ้อมาก็สูงข้าวของแพงเงินในกระเป๋าด้อยค่าลงเนี่ย คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในขณะนี้หลายคนก็บอกโหสถานการณ์นี้แย่แล้วนะโควิดก็ยังไม่ค่อยซาเท่าไหร่เลยนะก็อยู่ร่วมกับมันไป นะแต่ถ้าเกิดมีใครมาคาดการณ์นะว่าอนาคตจะแย่กว่านี้เฮ้ยมันจะเกิดมหาสงคราม นะความขัดแย้งระหว่างสองขั้วอำนาจมันจะเกิดเรื่องของสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ มันจะเกิดมหาภัยพิบัติหรือไม่ คือหลายคนก็ต้องบอกว่าไม่อยากฟัง นะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับมันเป็นการความยากนะครับที่เราจะยอมรับคาดการณ์ความจริงอนาคตที่มันลำบากพูดง่ายทุกวันนี้ลำบากอยู่แล้วเนี่ยถ้าไปคาดการณ์ว่าปีหน้า2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้าลำบากเนี่ยคนไม่อยากจะรับรู้ไงฮะ ถึงบอกว่ามันเป็นความยากนะที่ยอมรับ คาดการณ์ความจริงอนาคตที่ลำบาก แต่มันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า คือมันง่ายกว่านั่นเองที่เราอยากคาดหวังอนาคตสิ่งดีที่จะมา เช่นมีข่าวหนึ่งบอกว่าปีหน้าฟื้นแล้วดีขึ้นแล้วนะทุกอย่างสงบสันติภาพจะกลับคืนมา หนี้สินจะเคลียร์ได้ใน5ปีนะการเติบโต GDP กำลังจะมา ทุกอย่างดีเนี่ยถามว่า ในภาวะอย่างเงี้ยซึ่งคนเนี่ยเหมือนกำลังจะจมน้ำเนี่ย นะปิ่มแล้วนะเขาจะเลือกฟังข่าวไหนเขาอยากจะเลือกคิดไปตามมุมมองแบบไหน แน่นอนฮะส่วนใหญ่มันยากไงครับนะที่เราจะยอมรับว่าคาดการณ์ความจริงอนาคตที่ลำบากจะเกิดขึ้นในอีก1 2 3 ปีข้างหน้าแต่มันง่ายกว่าไงฮะที่คนจะบริโภคข่าวสาร นะที่จะคาดหวังว่าอนาคตสิ่งดีที่กำลังจะมาถูกไหมฮะ สิ่งนี้แหละครับที่ผมเรียกว่ามายาคติ คือ โดยเฉพาะนะในยุคสมัยเนี้ยนะเรานึกถึงว่ามันมีโค้ชนะเขาเรียกว่าไลฟ์โค้ชนะคนที่สอนเรื่องของการดำเนินชีวิต นะการมองโลกในแง่บวกนะมองโลกสั่งจิตสะกดจิต นะมองแต่พลังบวกดึงดูดสิ่งบวกเข้ามา เพราะฉะนั้นบรรดาไลฟ์โค้ชต่างๆเหล่านี้นะกำลังทำให้ท่านมองโลกด้านเดียว นะพูดง่ายๆมันไม่มองโลกตามความเป็นจริงอ่ะ เพราะใจที่มองโลกตามความจริงมันต้องมองทั้งสองด้าน นะทั้งด้านที่บวกด้านที่ลบ ด้านที่ดีด้านที่ร้ายซึ่งคนที่ทำแบบนั้นได้เนี่ยมันต้องฝึกจิต ฝึกจิตให้มีสติฝึกจิตให้มีสมาธิคือตั้งมั่นนะมันจึงจะสามารถรับได้ทั้งสภาวะดีและร้าย เรื่องดีเรื่องร้ายเขาเรียกว่ามองโลกตามความเป็นจริงนะด้วยปัญญานั่นเอง นึกภาพนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าไอ้มายาคตินี่แหละ นะมันเหมือนกับว่าเรามองสิ่งเดียวกันฟังสิ่งเดียวกันนะครับแต่มันเห็นต่าง ที่มันเห็นต่างเพราะว่ามันมีอะไรเป็นม่านหมอกมาบังมัน นะเพราะใจเรา มันพร้อมโน้มเอียงนะต้องการฟังในสิ่งที่ดี ในภาวะที่มันเหมือนจะจมน้ำมันไม่อยากจะฟังสิ่งที่ไม่ดีนะที่ทำให้ลำบากขึ้นนะที่ต้องตะเกียกตะกายหนักขึ้นน่ะ จริงๆจะทำให้รู้สึกสภาวะจมน้ำนี่หนักขึ้น คนเราถ้าจิตมันไม่วางความเป็นกลางมันก็มักจะไปในทางโน้มเอียงนะเขาเรียกอคติคือโน้มเอียงนะที่จะไป รับฟังสิ่งดีๆนะโดยเฉพาะนะคนที่ บางทีฟังมาจากนะพวกไลฟ์โค้ชทั้งหลาย นะพลังแห่งการดึงดูดแรงดึงดูดทั้งหลายนะต้องท่องแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีจะเข้ามาเงี้ย แต่ว่าถ้ามองโลกตามความเป็นจริงนะซึ่งผมพูดได้ฟังหลายครั้งหลายหนนะการมองโลกตามความจริงก็คือมองตามวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8นะมองด้วยศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมครับขีดเส้นใต้เลยสมาธิคือจิตต้องนิ่งนะจิตต้องตั้งมั่น จิตจะต้องไม่หวั่นไหวนะข่าวดีข่าวร้ายฟังได้ เมื่อฟังแล้วมาใช้สติปัญญา นะขบคิด นะพินิจพิเคราะห์ถึงเหตุปัจจัยตามที่มันเป็นจริง นะครับแล้วเราก็จะมองเห็นโลกตามความเป็นจริง ว่าภัยอะไรจะมานะอะไรจะดีขึ้นจริงไหม อะไรจะแย่ลงจริงหรือเปล่า นะเขาเรียกว่าคัดสรร กลั่นกรองแยกแยะวิเคราะห์ได้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าท่านจะพูดถึงเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นในอนาคต นะคนส่วนใหญ่ซึ่งขณะนี้ลำบากอยู่แล้วนะในวิกฤตขนาดนี้เลยที่เกิดขึ้นแล้ว วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเงินนะวิกฤตสังคมการเมืองนะเราเห็นความขัดแย้ง นะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะถ้าเรายิ่งบอกว่าโอ้โหมันจะเกิดสิ่งร้ายๆขึ้นมันเป็นความยากนะครับนะที่คนส่วนใหญ่จะยอมรับคาดการณ์ความจริงอนาคตที่มันลำบาก นะเมื่อมันง่ายกว่าที่จะคาดหวังอนาคตสิ่งดีที่จะมา ผมบอกว่าไอ้ลักษณะของอคติเนี่ยแหละครับมันเหมือนม่านหมอกที่บังพระจันทร์นะพูดง่ายๆคือพระจันทร์เนี่ย นะก็คือสิ่งที่นะเราจะมองใช่ไหมแต่ว่ามันมีม่านหมอกอคติเราเนี่ยนะครับมันมาบดบังนะมันมาปิดบังเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ตัว ว่ามันมีเมฆหมอกนะม่านหมอกเราเนี่ยนะมาบัง นะเขาเรียกว่า ทัศนวิสัยนะบังการมองเห็นของเราอะ ที่เราสามารถมองเห็นพระจันทร์เนี่ย ตรงตามที่มันเป็นจริง นะครับเพราะว่าเมฆหมอกม่านหมอกต่างๆเหล่านี้นะครับมาบดบัง แต่ว่าทำอย่างไรล่ะครับจึงทำให้เมฆหมอกม่านหมอกเหล่านี้หายไป นะหรือว่าเบาจางไป ก็นั่นแหละครับต้องฝึกสติ ต้องเจริญเขาเรียกว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือพูดง่ายๆคือดำเนินชีวิตตามวิถีทางสายกลางนั่นแหละครับ คือรับฟังได้ทั้งบวกทั้งลบ นะครับเพื่อให้เราเห็นตามความเป็นจริง หลายครั้งหลายหนเนี่ยบางทีเพื่อนผมเองพรรคพวกนะจะชอบคิดว่าเนี่ยผมเชียร์ต้องการให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นผมไม่ใช่ นะผมมองโลกตามความเป็นจริง แล้วผมก็มองเห็นว่ามันมีโอกาสเกิด เพราะอะไรนะเรื่องดีเรื่องร้ายมันมีโอกาสเกิดเพราะอะไร มันไม่เกิดเพราะอะไรแล้วมองตามเหตุปัจจัย แล้วมุมมองบูรณาการนะครับ แต่ดูเหมือนว่าสมัยนี้นะครับนะจะมีการพูดคุยกันนะจากไลฟ์โค้ชต่างๆให้มองโลกแต่ด้านบวกให้มองโลกด้านสว่างให้มอง ซึ่งก็คือวิธีทางที่ทำให้คนน่ะอยู่กับความหวัง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะ แต่ว่ามนุษย์น่ะถ้าไม่มีความหวังมันก็รู้สึกว่า มันจะไม่มีกระจิตกระใจไม่มีกำลังใจนะลองฝึกมองนะโลกตามความเป็นจริงนะด้วยใจที่มีพละกำลังมีสมาธินะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับมาสนับสนุนนะสินค้าไทยนะน้ำผึ้งป่าภูพานนะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับเป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาสูงที่สุดนะครับช่วงอากาศแปรปรวนดีมากนะครับสูตรน้ำผึ้งมะนาวเสริมภูมิต้านทานนะครับดื่มอุ่นลดอาการไอเจ็บคอนะครับประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5ปรับสมดุลในร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุนะครับก็มาศึกษา 12 คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 กันนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการบำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะนะครับทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ FC ช่อง ArjarnSek 5.0 นะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวด แถมฟรี Healthy Snack นะครับขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดราคา 120 หรือถั่วลายเสือออร์แกนิกนะครับขนาด 250 กรัม 1 กระปุกราคา 120 นะครับหรือผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบนะครับ vacuum fry 2 แพ็คราคา 130 บาทนะครับจากเดิมราคาขวดละ 350 3 ขวดก็ 1,050 บาทนะครับรวมของแถมก็เป็นเงิน 1,180 บาทนะแต่ลดพิเศษเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะครับไม่รวมค่าจัดส่ง สั่งได้แต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับสั่งสินค้าได้ที่โทรหรือแอดไลน์นะครับ 0818150766 นะครับคุณ1โปรดระบุนะครับว่ามาจากช่อง ArjarnSek 5.0 ท่านก็ได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ หรือท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะครับนะช่องผมในการนะครับส่งเสริมสติปัญญานะให้ความรู้แก่ผู้คนในสังคมนะครับก็สามารถร่วมสนับสนุนได้นะครับที่ชื่อนะบัญชีนี้เลขที่บัญชีนี้นะครับเราขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนในช่องผมเสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ